คนละ แล้วก็จะดื่มกับ honey syrup นะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะคะทุกคน ไทยไอศครีม แล้วก็อันนี้เป็นเบียร์แม่มด แอลกอฮอล์มี 6.5% โอเคมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ดื่มวอดก้าเหมือนน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเก็บไว้ตรงนี้หมดเลย Yes สมมุติว่าเขาโจมตีมาแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะดังขึ้นแบบ
And they have this.
เป็นเมืองสิ้นสุดของประเทศโปแลนด์นั่นเองนะคะทุกคน End of Poland ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะ เอจองไปแบบ first class นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะเหมือนแบบเป็นห้องห้องหนึ่งทุกคน แล้วก็มี6ที่นั่งแบบนี้นะคะ จะมี2ฝั่งเนาะ ตรงนั้นเป็นบ้านหลังที่เอพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะทุกคน คือแถวนี้แบบแทบทุกหลังเลยนะคะ ที่เขาเปิดเป็นห้องพักด้วยนะคะ บ้านแต่ละหลังแบบนี้เนาะ เห็นไหมเขาจะมีชื่อของบ้านแต่ละหลังไว้ แล้วก็จะมี address เขาเปิดอารมณ์เป็นแบบโฮมสเตย์ คนที่มาเที่ยวสามารถแบบเข้ามาพักด้วยได้ เรากำลังเดินไปที่ทะเลนะคะ ที่พักที่เอจองนะคะ อยู่ ไกลจากหาด ประมาณ1 กิโลเมตรนะคะแล้ว พอเราเดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะเราก็จะเห็นโบสถ์ขนาดใหญ่เลยทุกคน ใหญ่มาก แล้วตรงนู้นก็จะเป็นสวนสนุกนะทุกคน อ่านไม่ออกเลย ดูได้แค่รูปภาพ <laughs> ไม่มีภาษาอังกฤษเลยทุกคน <laughs> งงมาก หรือว่าจะเป็นด้านนี้นะ อ๋อ เช่นกัน <laughs> ไม่มีภาษาอังกฤษเลย ทุกคน พรุ่งนี้เราคิดว่าเราจะไปตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็คือมันเหมือนเป็นทะเลแหวกเลยทุกคนเห็นปะ โห นานมากอาคารนี้ทุกคน ค่ะก็คืออาคารนี้ โอ้โห เขาแบบรีโนเวทแบบได้สวยมากตรงนี้ <laughs> ที่ซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องเล่น
Dobudowali, to jest taki Luna Park.
หุย เวียนหัวแทนเลย พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาเจอ ตรง ข้ามทางรถไฟนะคะ แล้วก็จะมีสตรีทฟู้ดตรงนี้เลยนะคะ ยาวๆไปเลยนะคะ พอเรา ผ่านจากศูนย์อาหารตรงนั้นมานะคะ เราก็จะมาเดินตรงมาก็เจอชายหาดเลยค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ ว้าว ตรงนี้เป็นจุดที่คน มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะโอ้สวยมาก สวยมากเลย เห็นไหมคะทุกคนนู่นคนเขาจะนั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ เขามานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันสวยมาก อันเนี้ยมีขนาดยาว 40 แล้วก็ 60 เซนนะคะ แต่ไอ้สั่งขนาดยาว 60 เซนทุกคนมันยาวมาก
60 centimeter.
Yeah 60 คนละ <laughs> ทุกคนอันนี้มันชื่อว่าสเปียกังกะ <laughs> สักอย่าง Can you pronounce?
O, zapiekanka.
สเปียกังกะ ก็คือจะเป็นไก่เบคอน แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็เป็นชีส แล้วเขาก็จะไปเข้าในตู้อบ ตู้อบจะเป็นตู้อบหินนะคะ อารมณ์แบบ original ของเขาทุกคน อันเนี้ยนะคะก็เป็นอีกอาหาร พื้นเมืองชนิดหนึ่งนะคะที่ทุกคนต้องกินนะคะมาที่นี่นะ เปรียบเสมือนกับผัดกะเพราบ้านเราหรือว่าผัดไทยบ้านเราประมาณนั้นเลยทุกคน
ตอนนี้นะคะเอกำลังนั่งรถไฟไปที่เมืองเฮลป์ซึ่งเมืองนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนทะเลแหวกอะค่ะทุกคนเป็นเมืองที่อยู่ตั้งกลางระหว่างทะเลสองข้างเลยเมืองนี้จะอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็เฮลป์นี่จะเป็นเมืองสุดท้ายนะคะหลังจากนั้นก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะคะถ้าสมมติเรามาพักที่ตรงนี้นะคะแถวเฮลป์นะคะมันก็จะมีที่พักที่เป็นบ้านหลังๆทุกคนเห็นปะมันจะเหมือนอารมณ์รีสอร์ทเลยทุกคนให้เอแนะนำให้คนที่ยังไม่เคยมายุโรปแล้วก็แนะนำให้มาที่ประเทศโปแลนด์ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าค่าครองชีพเขาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ต่างจากที่บ้านเรามากจนเกินไปนะคะ ถ้าให้เทียบก็เป็นอารมณ์ราคาพัทยาหรือว่า ราคาแบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ถึงเมืองเฮลแล้วนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะคือทะเลหมดเลย
War.
แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีประวัติศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะ ก็คือ แบบเกิด Second War เหมือนกัน คนเยอะมากค่ะ เพราะคือช่วงนี้นะคะเป็นช่วงซัมเมอร์ วันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะ คนก็เยอะมาก เพราะว่าเป็นช่วง semester ของเขานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น centrum ของเขา ก็จะมี shop ต่างๆนะคะทุกคน
ตรงนี้คือทางไปหาด เราสามารถที่จะเช่ารถแบบนี้นั่งได้ นี่ก็จะเป็นทางเดินไปหาดแล้วนะคะ ว้าว Here is so nice.
Oh, cool.
ว้าว โอ้ จะมีร้านอาหารแล้วก็ของ ที่ระลึกเต็มเลยนะคะทุกคน เป็นอารมณ์แบบถนนคนเดินเนาะ เยอะ โอเคมันตา โอ้ นี่ก็เป็นชายหาดที่คน มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเก๋มาก อารมณ์แบบแนวร็อกนะคะ <laughs>
Okay.
ที่นี่เขาจะมี เบียร์ที่แบบเป็นเบียร์ปกติของเขานะคะ แล้วก็เขาก็จะดื่มกับ halloumi syrup นะคะ หรือว่าเป็นไซรัปอื่นๆก็ได้นะทุกคน
Proszę stawić, za chwilkę dla pana będę w
Okay.
ปลาทอดนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย อันนี้คือมูรุต รส What is it มูรุต
Murut.
แครอทนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบียร์กับเตกิล่านะคะ โอ้โห เบอร์รี่ไซรัปนะคะ อือหือ
You like it? It's normal beer with syrup.
ทุกคน มันอร่อยมาก <laughs> มันจะรสชาติแบบ กลิ่นผลไม้แล้วก็เบียร์มันเข้ากันมากทุกคน ต่อไป เตกิล่าแล้วก็เบียร์
Na zdrowie.
อันนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ ก็โอเค แต่อันนี้จะอร่อยกว่า
Which one best?
This one.
Okay, you can take.
This one best.
So you can take. You see, I order, you take.
ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Hello นะคะ เป็นร้านที่ เหล่าคนดังแล้วก็นักร้องมากันเยอะมากนะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังเลยนะคะทุกคน ร้านนี้ก็เก๋เหมือนกันค่ะ อันนี้ชื่อร้านว่าร้าน Blue ตรงนี้จะเป็นมิวเซียมนะคะ เก๋อ่ะ ดูเก๋มากเลย
Ah, it's museum people fishing.
อันนี้เป็น รางรถไฟเก่าค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นลานแสดงการดนตรีต่างๆนะคะ ตรงนั้นเป็นที่นั่งเรือสปีดโบ๊ท ถ้าใครอยากขึ้นก็สามารถซื้อตั๋วแล้วไปได้เลย เดินไปเรื่อยๆตรงนู้นคือคนเยอะเยอะมากเห็นเป็นโดมไหมคะ ที่เป็นโดมสีขาวๆตรงนู้นก็คือเป็นท่าเรือนะคะ อันนี้เป็นธนาคารนะคะ โอ้ ยาวมากทุกคน เป็นแบบ ทางเดินที่แบบยาวมากนะคะ มี สองถนนเลยนะคะ 2-3 ถนนเลยนะคะทุกคน สุดยอด แล้วก็วิวดีด้วยแบบเฮ้ย แนะนำให้มาเลยนะคะ ที่ประเทศโปแลนด์ทางตอนใต้นะคะ เอ้ย ทางตอนเหนือนะคะ จะเป็นติดกับทะเลนะคะทุกคน ส่วนทางตอนใต้ของประเทศ โปแลนด์จะเป็นภูเขานะคะ What happened?
Kan inte byta pengar.
Why?
Bara dollars och euro.
อ่าฮะ
Inte Swedish krona.
ถ้าใครจะมานะคะ
Ta det lugnt.
คือธนาคารเขาไม่รับแลกเงิน
Så.
ที่เป็นสกุลอื่นเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เอ๊มีสกุลเงินของSwedish krona ใช่ไหม เขาไม่รับแลกนะคะ เขารับแลกแต่เป็นดอลลาร์แล้วก็ยูโรอะไรพวกนี้นะคะ
Thai ice.
ไทยไอศครีม ก็คือไอศครีมผัดนั่นเองทุกคน ตั้งแต่มาที่นี่ เพิ่งเคยเห็นที่เขาขายอาหารไทยอยู่ที่เดียว แล้วก็มีเมนูเดียวนะคะ ก็คือผัดไทย <laughs> แล้วก็ไม่ใช่คนไทยผัดด้วยนะ <laughs> ฝรั่งผัดนะคะ แล้วก็อย่างอื่นก็คือเป็นไอศครีม ก็คือไอศครีมผัดนั่นเอง แค่นั้นเลย ร้านนี้เป็นแอลกอฮอล์ shop พื้นเมืองของเขา ร้านนี้
Do not buy to normal shop.
อือฮึ
Just only here.
ก็คือใน
Wow.
shop แบบทั่วไปก็คือจะไม่เห็นนะคะ จะต้องเป็นแบบ shop ที่แบบพิเศษเท่านั้น อืม น่ากินจังเลย
Local.
อือฮึตอนนี้นะคะ
Okay.
ทุกคนเบียร์นี้ก็คือเป็น local เบียร์ของที่นี่นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้มีวางขายแบบในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเบียร์แม่มดนะคะทุกคน แอลกอฮอล์มี 6.5%นะคะทุกคนแบบแรงมากตัวนี้นะคะ โอเคมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
<laughs> What happened?
มันจะ
Strong?
อ๋อทุกคนมันเข้มมาก แล้วมันก็เอาจริงเบียร์ช้างอร่อยกว่าอีก <laughs> อันนี้คือมันเข้มเกินไปนะ กฎหมายของที่นี่ก็คือเขาห้ามคนถือแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเบียร์พวกเหล้าอ่ะ เดินกินตามท้องถนนนะคะ ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เลยต้องนั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เราก็เลยต้องซื้อแล้วก็มาลองนั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเพื่อรีวิวแบบเรียวๆเลยนะ คือมันขมอ่ะ คือเอก็ไม่ใช่คอเบียร์นะ แต่ว่าที่เคยลองมาน่ะ ของที่นี่นะ เบียร์ของที่นี่ที่เคยลองมาก็คือ ขมที่สุดเท่าที่เคยลองมา แรงที่สุดเท่าที่เคยลองมา แล้วก็ไม่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยลองมานะคะทุกคน And you try
Mm. I must try, but
อัน นี้เจ้าของ
its name Baba Yaga.
บาบายากะ โอเค
<laughs> Yes, Baba Yaga.
ชื่อว่าบาบายากะนะคะ so
Mm. Oh.
อู้
Bitter.
Yeah
Man God.
ขม ขมแต่อร่อยว่างั้น <laughs> สำหรับเขานะทุกคน เพราะว่าคนที่นี่แบบ
Yeah. Oh, the God.
คนที่นี่ ดื่มเบียร์ดื่มเบียร์เหมือนน้ำ
Tastes good.
แล้วก็วอดก้าเนี่ยเขาดื่มแบบง่ายเลยอะ่ะ ดื่มวอดก้าเหมือนน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน ยอมใจคอแข็งสุดพลัง
Oh,
<laughs>
they're strong. They're strong.
อ๋อ เออมีที่ให้แคมปิ้งด้วยนะคะ โคตรคูล
They are camping.
อ๋อ camping plat
They are there. Oh, they should also eat this grochówka, their soup.
อือฮึ
Like bean soup.
ที่นี่เขาจะเด่นเรื่องซุปมากเลยนะคะทุกคน
Oh, bigos, to Mr. Oh, they're richtig grochówka, cholera, soup.
อือฮึ
Okay, he buys soup, right?
อือฮึแถวนี้ก็จะเป็นแถวอารมณ์แบบโซนแบบ army นะคะ แบบทหารอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเป็นโซนที่โดนจู่โจมจากกองทัพเยอรมันด้วยนะคะ อ๋อ นี่ไง อันนี้แบบปลาอบลมควันทุกคน แบบนี้เลยอะอารมณ์เหมือนปลาย่างบ้านเราเลย <laughs> แล้วคือแบบคามิลชอบมากมันเป็นแบบนี้ก็จะมีไส้กรอกมีขาหมูอบลมควันด้วย ควันของจริง <laughs> เราได้มาแล้วนะคะ ปลาตัวนี้นะคะ มีขนาดประมาณนี้ทุกคน เอฟเอามือเทียบให้ดูนะ ราคา 150 บาทนะคะ แล้วก็กินกับขนมปังค่ะ ชื่อว่าอะไรนะคาเมล
Makrela.
มาเคียระ
Makrela.
ตามนั้นละ <laughs> เดี๋ยวก็
It's amazing. So <laughs> delicious. Tastes so good, so fresh. I love it really. You can have and bread.
ทุกคน มันอร่อยมาก มันจะแบบว่าเป็นรสชาติแบบของปลาเลย ที่แบบไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติอะไรเลยอะแล้วแบบปลามันจะมีความนัว มันจะอารมณ์เหมือนปลาทูอะทุกคนมีความนัวแบบนั้น แล้วก็เป็นกลิ่นหอมของควัน อร่อย
Kopuła strzelecka.
ตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่ที่ทหารนะคะจะซ่อนตัวอยู่ข้างในนี่นะคะ จะประมาณนี้ทุกคนเห็นปะ คนก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ แล้วก็เขาก็จะยิงออกมาทางรูตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็คือมันเป็นเหมือนฐานทัพของทหารนะคะ เมื่อเกิดสงครามต่างๆนะคะ เขาก็จะมาอยู่ในนี้ค่ะทุกคน แล้วข้างล่างก็ทำเป็นโอบด้วยปูนซีเมนต์แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมืดมากแล้วก็กลิ่นก็จะอับๆหน่อย
Entrance.
โอเค ทางเข้า เราต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ
Tak, tak, tak.
Dzień dobry. A ma pan dwa złote płaskie.
โอเค ทางเข้านะคะทุกคน
Muszę pan opowiedzieć panie o wojnie, II wojnie światowej, całą historię, pan wie, to godzinę zajmie, nie?
Ja. Ja trochę wcześniej opowiadałem.
เราก็จะมาเจออารมณ์พิพิธภัณฑ์ของทหารนะทุกคน
It's history of Second War.
ก็คือที่นี่เป็น history ของ Second War ด้วยนะคะ
ดูข้าวของเครื่องใช้ ต่างๆที่ผุพังไปแล้วนะคะ ก็มาเก็บไว้ตรงนี้หมด เลย
Shoot like this.
Yes พอได้รู้
The cola, they are real.
Yes ก็คือทุกอย่างเป็นของจริงนะคะ ที่เขาขุดเจอนะคะทุกคนแล้วก็เอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้
Real. <laughs>
ว่าของทุกอย่างคือเขาค้นพบเจอที่นี่นะคะ
Water. Water.
คาเมบอกว่าห้องนี้เป็นห้องส่งสัญญาณที่ทางทหารเขาจะมีเสียงสัญญาณของแต่ละคำ อย่างเช่นทุกคนได้ยินปะติ๊ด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 คืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นจังหวะแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ word นั้น สมมุติว่าเขาโจมตีมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดังขึ้นแบบตุ้ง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 อะไรเงี้ยทุกคนเหล่าทหารนะคะเขา
Yeah, they have this.
อาศัยอยู่ใต้อุโมงค์นี้นะคะเป็นเวลา35วันนะคะในระหว่างการรบกับ เยอรมันนะคะ ก็เลยจะมีสิ่งของ ที่เหลืออยู่แบบ อย่างเยอะเลยนะทุกคนอันนี้เป็นเครื่องแบบของเหล่านายพลต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็น
It look like this.
เป็นฐานทัพจำลองของที่นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบโดมเป็นใต้อุโมงค์ที่เรา
Don't touch.
เข้ามานะคะสมมุติอย่างนี้เห็นปะ ถ้าใครชอบ เมืองแห่งประวัติศาสตร์นะทุกคนต้องมาที่โปแลนด์จริงๆค่ะทุกคนเพราะว่า ประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่2คือเยอะมากๆอันนี้คือธง ขาวแดงจะเป็นธงของประเทศโปแลนด์นะคะ
Flag. Wow.
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหอคอยที่ทหารเขากบดานอยู่แล้วก็ใช้ยิงประทะกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่กบดานของทหารเช่นกันค่ะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นปืนใหญ่ ทุกคนเห็นไหมคะข้างบน ที่ตรงนี้จะเป็นปืนใหญ่ ในที่สุดเอ๊ก็มาถึง เมืองเฮล ก็คือเป็นเมืองสิ้นสุดของประเทศโปแลนด์นั่นเองนะคะทุกคน End of Poland ค่ะ สิ้นสุดบนชายหาดนี้เลยนะ ก็คือเมืองนี้เป็นเมืองเฮลนะคะที่ เป็นอยู่กึ่งกลางระหว่าง ทะเลสองข้างที่เป็นเหมือนเมืองแหวกอะทุกคนอารมณ์ทะเลแหวกแบบนั้นเลยนะคะ เอสโตเนีย ลัตเวีย แล้วก็สวีเดนนะคะ
Yeah, and Exactly.
สุดสุดมากนะคะมาถึงนี่คือแบบสุดยอดมาก
อากาศดี คนที่นี่แบบน่ารักมาก คนที่นี่แบบเขา nice มากทุกคนนะเขาเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยวอะเราเป็นเอเชียคนเดียวอะทุกคนแบบคนเดียวจริงๆนะพยายามแบบอยากจะคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อยากจะแนะนำเราอะไรอย่างเงี้ย
กรอฟฟี่คือขนมหวานของโปแลนด์นะคะ ไส้แล้วแต่ละ ท็อปปิ้งก็แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ส่วนเอนะคะเลือก ก็คือ นูเทลล่า วิปครีมแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ มันก็คือวาฟเฟิลนั่นเองทุกคน อร่อย
โซนนี้จะเป็นโซน จุดศูนย์กลางของเขานะคะ ที่ทุกคนมารวมกันแล้วก็ มีร้านอาหารต่างๆนะคะ
A teraz ja zagram taką
เมืองนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ ใหญ่เมืองหนึ่งเลยนะคะทุกคน
melodię, czy ktoś z Państwa odgadnie, kto się